มาถึงแล้วหม้อหุงข้าว OTTO หม้อหุงข้าวไฟฟ้ารุ่น CR หนึ่งหนึ่งศูนย์ ที นะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็คือเป็นรุ่นที่มีความพิเศษนะ มีมอกด้วย ข้อสำคัญก็คือรุ่นนี้ มีหม้อซึ้งด้วยนะครับ ขนาดจุเนี่ย หนึ่งลิตรนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูของจริงเลยที่คุณจะได้รับนะครับกดตะกร้าสั่งได้เลยนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือจะสังเกตได้ว่ามันจะมีหม้อซึ้งและมีตัวเคลือบนะครับ รุ่นที่ผมเอามาในวันนี้นะครับมาก่อนจะไปดูตัวนี้เนี่ยเรามาดู รายละเอียดนะครับของตัว เครื่องตัวนี้นะครับ แล้วสิ่งที่จะได้รับนะครับ รายละเอียดก็คือเนี่ยเป็นแรงดันความถี่ครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ห้าสิบเฮิรตซ์กำลังไฟฟ้าสี่ร้อยวัตต์ความจุหนึ่งลิตรนะครับน้ำหนักสุทธิ หนึ่งจุดสาม กิโลหนักรวมกล่อง หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับขนาดกล่องสินค้าก็ตามนี้เลยนะครับอ่าก็จะเป็นรายละเอียดสินค้าของเขานะ อ่าทีนี้เนี่ยพอ เมื่อคุณสั่งนะครับกดสั่งซื้อนะครับผ่านตะกร้าลิงก์ที่ผมให้เนี่ยก็คุณจะได้รับแบบนี้เลยนะครับอ่าสิ่งที่คุณจะได้รับนะครับอ่าเรามาดูกันนี่ครับคุณจะ ได้รับนะครับอันนี้คือแกะออกมาแล้วนะครับคุณจะได้รับมี นี่นะครับอ่าเป็นที่ตักข้าวนะตวงข้าวนะมีที่เขาจะมีวัดให้ด้วยนะครับว่าตวง ในขนาดเท่าไหร่นะครับอ่า แล้วก็มีที่ตักนะครับสามารถตักข้าวเมื่อข้าวสุกนะครับอันนี้มันคือหม้อหุงข้าวนะดูตัวจริงกันเลยดีกว่านะมาเห็นภาพกล่องแล้วตัวจริงครับอ่ามาเลยตัวจริงครับเรามาดูอันดับแรกเรามาดูไฟกันก่อนนะครับใช้เป็นไฟ แบบปลั๊กสามหัวอย่างนี้นะครับมีความปลอดภัยด้วยมี safety นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสินค้าพี่บอกยี่ห้อ OTTO เนี่ยมีมอกด้วย ก็คือปลอดภัยแน่นอนนะครับตรงนี้ก็คือปุ่มกดของเขา เรียบๆนะครับก็ถือว่าดูดี น่าวนดูกันรอบๆนะครับอ่าเขาก็จะมีรายละเอียดที่บอก อะไรต่างๆครับอันนี้ตรง ไฟนะครับ อ่ารายละเอียดตรงนี้ดูกันสักหน่อย อ่าก็รายละเอียดของเขาก็มีบอกมานะครับอ่ะทีนี้เรามาดูตัว ตัวของเขาเลยทีเด็ดของเขานะครับตรงนี้เนี่ยที่บอกครับมันมีหม้อซึ้งนะครับเมื่อคุณตรงนี้เขาจะเป็นชั้นใช่ไหมครับชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นฝาเปิดนะ ฝาเปิดนี้เลย โอเคครับชั้นต่อมาเป็นหม้อซึ้งนะครับอ่า เป็นหม้อซึ้งซึ่งสามารถนึ่งอะไรก็ได้ที่คุณต้องการเลยนะครับมีอากาศ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นหม้อหุงข้าวนะครับผมแล้วก็จะมีตัววัดนะเป็นขนาดหนึ่งลิตรนะโอเคก็สังเกตรุ่นนี้อันนี้ที่เอามา ให้ดูกันเนี่ยก็คือจะเป็นมีตัวเคลือบนะอันนี้จะเคลือบเคลือบหมดเลยนะครับ ซึ่งดีนะอันนี้ก็จะเป็นไฟ นะครับคุณสามารถที่จะ ใช้งานนะครับเป็นระบบแบบอย่างนี้ก็ได้นะคือ ต้องการจะหุงข้าวอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือต้องการจะหม้อซึ้งเนี่ยคุณก็เอาอันนี้ วางสองชั้นนะครับหุงทั้งข้าวทั้งซึ้งด้วยนะครับ หรืออลองดูซิถ้าจะเอาซึ้งอย่างเดียวนะครับอ่ะก็ทำได้ นะครับอ่ะซึ้งอย่างเดียวก็ทำได้คือมันได้สามเวอร์ชั่นเลยจะเป็นซึ้งอย่างเดียวนะครับ หรือจะเป็นหุงข้าวด้วยหุงข้าว นะหรือจะเป็นทั้งหุงข้าว ทั้งซึ้งนะครับรอสามเลย three in one นะครับอ่ะดีมากก็ลองตัดสินใจดูนะครับอ่ะกดถ้าต้องการซื้อเนี่ย สั่งซื้อได้เลยนะครับที่ตะกร้ากดลิงก์เข้าไปเลยนะผมจะใส่เอาไว้ให้นะครับบอกเลยว่าคุ้มค่ากับเงินที่ใช้แน่นอนนะครับอ่ะสิ่งที่เขาได้มาก็คือ นี้แล้วก็ให้นี่นี่นะครับหนึ่ง สอง สามตัวนี้นะครับ ให้อันนี้สี่ หม้อซึ้งห้ามีฝาหก หกชิ้นนะครับอ่ะก็ตามนี้มีปลั๊กอะไร โอเคนะครับเวลาใช้งานอ่ะบอกเพิ่มเติมหน่อยเวลาใช้งานเนี่ยคุณก็เสียบปลั๊ก ใส่ข้าวก่อนใส่ข้าวก่อนตอนแรก ใส่ข้าวนะครับอ่าเอาข้าวตวงปุ๊บเทลงไปปั๊บล้างข้าวซาวข้าวเรียบร้อยนะครับ อ่าเมื่อซาวข้าวเลยเสร็จแล้ว นะครับก็ เสียบปลั๊กนะครับ ปุ๊บ ถ้าจะใส่นึ่งอะไรถ้าต้องการจะใส่นึ่งก็ใส่เข้าไปเลยทีเดียวนะครับหรือจะใส่นึ่งตอนท้ายก็ได้ทำข้าวก่อนก็ได้เอาแล้วแต่คุณนะครับอ่ะก็เสียบปลั๊กปุ๊บพอเสร็จเรียบร้อยเสร็จกดปุ่มตรงนี้นะครับตึ๊กทีหนึ่งปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นคุกนะครับก็คือกำลังทำ นะจากนั้นเนี่ยพอสุกปุ๊บมันก็จะวอร์ม นะครับก็ตามหม้อหุงข้าวปกติที่ทุกท่านเคยใช้เลยครับตามนั้นเลยครับโอเคครับ และก็มีใบรับประกันให้ด้วยนะครับเป็นการรับประกันสินค้า นี่ครับหนึ่งปีนะเห็นไหมหนึ่งปี โอเคครับมันก็จะมีประกันสำหรับส่วนของบริษัทนะครับ ส่วนนี้สำหรับลูกค้านะครับเขาก็จะมีให้เก็บสองส่วนนะตามปกติเลยของประกันนะครับรายละเอียดต้องมีให้อ่านด้วยเงื่อนไขการประกันและบริการนะครับ ก็ ฝ่ายบริการของเขานะครับ โอเคแล้วก็มี เอกสารนะครับการใช้งานนะหม้อหุงข้าวไฟฟ้า รุ่นอะไรนะครับ นี่โอเคเห็นไหม มีรายละเอียดให้อ่านดูครับเยอะมากๆตรงนี้ก็สามารถอ่านดูได้ นี่ครับ ทำแบบ ให้ทุกท่านได้เห็นกันไปเลยโอเคครับเห็นไหมครับ แม้อุปกรณ์ที่ผมไม่ได้ทำบอกกับทุกท่าน ก็จะเป็นตามนี้ครับ เรามาลองใช้งานจริงกันเลยครับอันนี้เนี่ยผมได้ทำการหุงข้าวนะครับเมื่อกี้เนี่ยอันนี้คือเราหุงจนเสร็จแล้วนะครับ ปุ่มมันก็จะหายไปนะครับเห็นไหมหุงข้าวออกมาเนียนสวยนะครับน่าทานเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณสามารถถ้าจะอุ่นอีกนะครับก็สามารถกด ให้มันอุ่นได้นะครับเห็นไหมสังเกตว่า ตรงนี้เนี่ย cook เนี่ยก็คือกำลังอุ่นนะครับ ก็คือเป็นการอุ่นซ้ำตรงนี้นะครับ สมมุติว่าคุณต้องการจะหุงข้าวนะทานไม่หมดนะครับเข้าตู้เย็นแล้วก็จะหุงอีกรอบเนี่ยก็กด cook ตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็รอสักครู่หนึ่งเดี๋ยว cook เนี่ยก็จะกลายเป็น warm warm ก็คือสุกแล้วนะครับอ่าวิธีการใช้เนี่ยง่าย ๆเลยคือ cook ก็คือยังไม่สุกนะมา warm ก็คือสุกแล้ว ซึ่งอ่ะปลั๊กเนี่ยเราก็เสียบตามปกติเลยนะครับ หาปลั๊กสามตานะครับ คือความปลอดภัยก็คือตรงนี้เนี่ยคุณต้องดูให้ดีๆนะ ในส่วนของความปลอดภัยตรงนี้สำคัญมากๆครับ ซึ่ง อันนี้เนี่ยเมื่อหุงเสร็จแล้วจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ แต่อันนี้เรา test ให้ดูในแบบที่ไม่มีหม้อนึ่งนะครับ ถ้ามีหม้อนึ่งก็อย่างที่ผมทำเป็นตัวอย่างให้คุณครับ มันจะต้องซ้อนอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาฝาปิดเอาไว้นะครับ ก็จะสามารถวางของนึ่งของคุณได้นะที่ผมบอกมันสามารถทำได้หลายรูปแบบครับสำหรับหม้อ OTTO ตัวนี้เป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะมองหา หม้อหุงข้าวขนาดกระทัดรัดนะครับหนึ่งลิตร ซึ่งสามารถนึ่งได้ด้วย ซึ่งเหมาะกับการทานนะครับ คือคนหนึ่งสองคนสามคนสี่คนขึ้นอยู่กับคุณทานข้าวมากหรือข้าวน้อยนะครับ ก็คำนวณดูว่าเหมาะสมกับครอบครัวของคุณหรือเปล่านะครับ ถ้าเหมาะสมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่ตะกร้านะกดเข้าไปได้เลยนะครับ มีราคาพิเศษอยู่ตลอดนะครับ กดได้เลยผมคัดร้านค้าที่มีมาตรฐาน ร้านค้าที่ดีมาให้เพื่อคุณนะครับ เพื่อให้คุณเนี่ยได้ของที่ดีมีคุณภาพ แล้วก็มีการรับประกันอย่างที่ผมได้ให้คุณดูด้วยนะครับ อ่ะก็อันนี้ก็คือมารีวิวกันเต็มๆให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เนี่ยผมก็จะ เอาข้าวที่หุงเสร็จนะครับ ไปทานกับอาหารอร่อยๆนะครับ จะเป็นข้าวหน้าเป็ด ข้าวหมูย่างข้าวอะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปทานแล้วครับ โอเคครับ สำหรับอันนี้ก็คือหม้อนึ่งนะครับ เวลาเราใช้หม้อนึ่งเนี่ย ตัวนี้ก็ใช้ได้ดีมาก ก็กดนึ่งโหมดปกติเหมือนอุ่นปกติเลยนะครับ แล้วก็ใส่ของที่เราต้องการจะนึ่งเข้าไปนี่อย่างตัวอย่างอันนี้เราใส่ เป็นของที่เราต้องการจะนึ่งนะครับ อ่านี่เป็นเค้กกล้วยหอมแสนอร่อยนะครับ ใส่เข้าไป ก็จะช่วยอุ่นอาหารอุ่นขนมอุ่นอะไรก็ได้ จะอุ่นอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะ แล้วก็ กินข้าวไปบางส่วนนะครับ แล้วก็อุ่นสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วย โอเคนะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของมีหม้อซึ้งนะรุ่นนี้ก็จะทำให้สามารถที่จะ อุ่นนึ่งของที่คุณต้องการได้เรามีหม้อซึ้งตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะมี ข้าวนะครับอยู่ข้างล่างได้ทำไปพร้อมกันได้เลยมีทั้งข้าวทั้งหม้อซึ้งผมว่าก็เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพออุ่นเสร็จมันก็ตรงนี้มันก็จะติ๊ก เป็น อุ่นเสร็จนะครับ warm อ่าครับเนี่ยคือตัวอย่างก็คืออันเนี้ยเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมแล้วถ้าผมกดอีกทีปุ๊บเนี่ยอันนี้ก็คือเราอุ่นใช่ไหมพอกดปุ๊บมันเด้งกลับนี่แสดงว่าอุ่นเรียบร้อยแล้วอ่าอันนี้ก็คือแสงที่เขาไว้ใช้นะครับ ตรงนี้นะ นี่คือสุกแล้วพอกดปุ๊บอันนี้มันก็จะอุ่นนะพออุ่นเสร็จปุ๊บตรงนี้มันไม่ได้แล้วเพราะมันอุ่นเสร็จแล้วนะครับโอเคครับอ่าก็ ใช้งานแบบนี้เอง